ความทรงพลังของ SLR นะฮะ สืบเนื่องมาจากมีมิตรสหายท่านหนึ่ง นะมาปรึกษานะฮะก่อนช่วงปีใหม่นะว่า เดือนหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะเพราะว่า เขาดูแผนภูมิ SLR หรือจันทรวรรษ นะของ ตัวเองแล้วเนี่ยนะครับพบว่ามีจุดปัจจัยเด่นเนี่ย น่าหวาดเสียวตื่นเต้นน่าดูเลยนะก็เลยปรึกษาว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะฮะเราก็เลยลอง นำ SLR ของ สุภาพบุรุษท่านนี้เนี่ยนะครับ มาตั้งดูนะครับ ปรากฏว่าก็ตื่นเต้นอย่างที่เขาว่าจริงๆฮะก็เลยบอกว่าช่วง เดือนหน้านี้ก็ต้องให้ระมัดระวังตัวนะให้มากนะครับเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องราวนะเกี่ยวกับนะความน่าตื่นเต้นและความระทึก นะระทึกขวัญนะฮะรวมทั้ง ให้ระวังอุบัติเหตุด้วยนะเพราะว่า อังคารมฤตยูนั้นเนี่ย นะหมายถึงนะเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับอุบัติเหตุ รวมทั้ง การระเบิดหรือ explosion อะไรพวกทำนองนี้นะครับอันนี้คืออังคารมฤตยูและอังคารมฤตยูของเขานั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ นี่นะครับก็เป็น แผนภูมิ SLR นะของมิตรสหายท่านนี้ นะฮะ เป็นไงครับอังคารมฤตยูนะฮะกลุ่มลัคนา นะ เห็นไหมฮะ ตื่นเต้นหวาดเสียวมากแล้ว ที่จุด เอ็ม ซี ก็มี นะชุดดาวเสาร์พลูโต ใช่ไหมฮะ foreground อยู่กลุ่ม เอ็ม ซี เพราะฉะนั้นเรื่องระทึกขวัญนั้นแน่นอนเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังมากนะเพราะพลูโตจริงๆมันคือ transformation ปรากฏว่า SLR เขาเนี่ยนะครับคือเกิดขึ้นนะเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมปีหกสี่ แต่เหตุการณ์มาเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะนั่นก็คือวันที่สิบมกราคมนะ แล้วก็จริงๆเขาระมัดระวังตัวมากเลยนะช่วงต้นปีนะฮะระหว่างวันที่ ช่วงปีใหม่เลยนะ สามสี่ วันนะก็ระมัดระวังตัวเก็บตัวอยู่ที่บ้าน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็เกิดขึ้นที่บ้านด้วยนะมหัศจรรย์มากนะครับ <laughs> แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้น คำตอบก็คือว่า สุภาพบุรุษท่านนี้เนี่ยนะฮะเขา ซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับทำ กาแฟนะครับก็เป็นกาแฟดริป นะแล้วก็มันมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ใช้ต้มน้ำแต่ใช้แรงดันเนี่ยนะ ปรากฏว่าในขณะที่กำลังนะ ต้มนะต้มน้ำให้เดือดเนี่ย นะแล้วก็คงหันไปคุยหรือทำอะไรกับใครอยู่นะครับ ระหว่างที่หันหลังอยู่อย่างเงี้ยนะ ไอ้หม้อที่เขาต้มหม้อแรงดันเนี่ย มันระเบิดพุ่งปี๊ดนะขึ้นไปชนเพดานน้ำกระจายเลยแต่โชคดีเหลือเกินนะที่เขากำลังหันอย่างนี้อยู่นะหันหลังนะไม่งั้นหน้านี่นะเรียบร้อยเลยนะครับหน้านี่คงจะพุพองไปเลยนะ อันนี้นะฮะก็ถือเป็นความ ทรงพลังและแม่นยำมากนะที่ใช้ เป็นตัว เตือนเราเป็น indicator ชั้นนำเลยทีเดียว นะแล้วก็อันนี้ถือเป็นความโชคดีด้วยที่เขารอดปลอดภัยนะไม่เป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นตัวอย่างนะแนวทางในการพิจารณา SLR หรือจันทรวรรษ นะครับ Lunar Return